สวัสดีครับ วันนี้พามาชมผลงานบุเบาะห้องกอล์ฟ simulator นะครับพื้นที่ด้านหลังก็เป็นงานที่เราติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นทรงเบาะหกเหลี่ยมนะครับ ตามดีไซน์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็ติดทั้งผนังด้านซ้ายขวาแล้วก็เพดานด้านบนนะครับสแกนรอบๆกันเลยครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเบาะทั้งตัวหญ้าอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เหลือใส่ตกแต่งด้วยไฟ LED นะครับอันนี้จะเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เราก็มาไล่เช็คชิ้นงานนะครับ นี่ก็เป็นดีไซน์ไม่ซ้ำใครนะครับ ก็สวยงามนะครับ ดูไฮโซมากเลยนะครับ ดูมีระดับนะครับ โอเค นี่ก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็เช็คชิ้นงานนะครับ ติดตั้งไฟพร้อมส่งงานให้กับทางลูกค้านะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามที่ sis.pornchai1983 หรือโทรมาที่ 098-552-6512 ได้เลยนะครับ ทางบริษัทรับผลิตห้องกอล์ฟ simulator นะครับทุกรูปแบบนะครับตามดีไซน์หรือว่าให้เราทางเราออกแบบให้ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ในโปรเจกต์ต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ